ชมพู่นะครับสวัสดีน้องน้องเกลนะครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีอ่ะสวัสดีทางนี้ด้วยลูกทางซ้ายเออโอ้
สวัสดีค่ะ
ย รอบเลยตอนนี้
ชอบร้องเพลงนะคะ ใช่ไหมน้องเกล
อ่า เดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยกันไปนะครับวันนี้
ได้
โอเค เอ้า อย่างแรกเลยครับ วันนี้ทางคุณชมพู่เองแล้วก็ โอเคลูกอะไรนะลูก
ค่ะเดี๋ยวให้หนูแล้วกันเนาะ
อ่า
วันนี้มาร่วมงานสงกรานต์เป็นยังไงบ้างคะน้องเกล หนูบอกว่าสนุกใช่ไหมคะ สนุกเนาะ
เอาอย่างนี้ถามความรู้สึกกันหน่อยทั้งน้องเกลแล้วก็พี่ชม ได้มาเป็นนางสงกรานต์ ICONSIAM เป็นยังไงบ้างครับ
น้องเกลค่ะ วันนี้น้องเกลมาเป็นวันนี้น้องเกลมาเป็นอะไรคะ
แต่งชุดเป็นอะไรคะ
วันนี้น้องเกลแต่งชุดเป็นอะไรคะ
เล่นสงกรานต์
ออกมาเล่นสงกรานต์
อ๋อชุดเล่นสงกรานต์
ค่ะ
น้องเลยมาพร้อมปืนฉีดน้ำ
ใส่ชุดนี้เราชอบไหมครับลูก ชอบไหมครับ
อ่า
ชอบชอบชุดไหมคะ
ชอบเนาะ
ชอบชุดไหมคะ ชอบค่ะ ใช่ไหมคะ
โอเค และทางทางพี่ชมพู่ล่ะครับ วันนี้ได้มาเต็มยศขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ ก็ดีใจที่ทาง ICONSIAM นะคะ ก็ให้เกียรติ
หนูร้องเพลงอะไรลูกหนูร้องเพลงสงกรานต์ไหมคะ
เป็นลูกคู่เป็นลูกคู่
อ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่พูดจบแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะให้น้องร้องโอเคไหมคะ โอเคค่ะ ก็นานๆทีค่ะ ก็จะได้แต่งแบบว่าเต็มยศขนาดนี้แล้วก็เป็นแบบจ้า
เดี๋ยวจะให้ร้องแบบเต็มๆเลยสักครู่หนึ่งเออ
ค่ะ เอาเป็นว่าสวยค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้มาเป็นนางสงกรานต์คู่กับน้องเกลปีนี้ค่ะ
นี่นะครับ น้องเกลครับ
ค่ะ
น้องเกลครับ วันนี้ชอบชุดวันนี้ไหมครับ ชอบ ใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ สวยไหมสวยไหมสวย ให้ใส่ชุดนี้ทุกวันเลย โอเคไหมโอเคนะ
โอเคด้วยอ๋อ
โอเค ก็หนึ่งล้านนี่เราไม่คืนแล้วใช่ไหมลูก โอเคอ่ะขออนุญาตถามไปทางพี่พี่ชมพู่คืองานสงกรานต์ไทยเราเนี่ยจริง
ค่ะ
ๆ เราคุ้นเคยกันทุกๆปี ถ้าเกิดอยากจะให้พี่ชมพู่ช่วยเชิญชวนนะเสน่ห์ของสงกรานต์ไทยให้กับแบบนักท่องเที่ยวเนี่ยพี่ชมพู่อยากแนะนำอะไรฮะ
ค่ะ ค่ะก็หมายถึงว่าเสน่ห์ของของ
สงกรานต์ไทยเรา
ของสงกรานต์ไทยใช่ไหมคะก็แน่นอนล่ะค่ะชมเชื่อว่าเอ่อเทศกาลสงกรานต์นี่เป็นอะไรที่เรียกว่าทั่วโลกรู้จักเนาะแบบเอ่อ
ครับ
water festival ใช่ไหมคะน้องเกล
น้องเกลอยากร้องเพลงใช่ไหมคะ แอบเห็นคลิปน้องเกลที่ร้องเพลงแล้วก็เต้นในวันสงกรานต์ด้วย
อ่ะเดี๋ยวให้
อยากลองสักเพลงไหมคะ
เออเดี๋ยวเราเปิดให้น้องอีกทีหนึ่ง
ไม่แล้ว
เดี๋ยวให้น้อง
นะฮะ
ให้ร้องเพลงสงกรานต์อย่างเต็มที่ไป
เออเดี๋ยวให้เต็มๆอีกทีหนึ่งลูก
ค่ะ ใช่ ค่ะก็นั่นแหละค่ะก็ทั่วโลกเนาะก็รู้จักเอ่อประเทศไทย รู้จักเทศกาลสงกรานต์นะ Water Festival ค่ะ ก็จริงๆจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะชาวต่างชาตินะ แต่ว่าเป็นคนไทย เดี๋ยวแม่เปิดไมค์ให้ค่ะ แป๊บหนึ่งลูกค่ะ ได้เดี๋ยวแม่พาเดี๋ยวคุณแม่พาไปซื้อค่ะโอเคต้องมีรางวัลทำงานเสร็จต้องมีรางวัลให้
อ๋อ โอเค โอเค
ค่ะ ก็จริงๆสำหรับเอ่อชาวไทยนะคะที่เอ่อช่วงสงกรานต์นี้ถ้ายังอยู่กรุงเทพไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้เดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ ก็มาที่ ICONSIAM กันได้ เพราะว่าเรามีกิจกรรมทั้งให้เล่นน้ำแล้วก็มีแอร์เย็นๆมีกิจกรรมต่างๆ ให้ทำมากมายเลยค่ะ ก็มาร่วมสืบสานประเพณีด้วยกันที่นี่ค่ะ
ครับผมซึ่งจริง ๆ นี่วันนี้เอ่อทางคุณชมพู่แล้วก็น้องเอเบเกลมานี่ที่จริงเหมาะเลยนะ เพราะว่าปีนี้เราก็เน้นเรื่องด้วยเรื่องของแบบครอบครัวที่พาน้องๆมา
ค่ะ
มี kids zone มีอะไรให้ได้เล่นน้ำกันด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เอออ่ะโอ้เลยอย่าเอออย่ากินนะลูกนะเออ เออโอ้กินแล้วเมื่อกี้กินไมโครโฟนแล้ว
ว่าน้องชอบไมโครโฟนมากๆอ่า
เอางี้เอางี้ อยากน้องเกลอยากพูดไงเดี๋ยวเมื่อเมื่อเมื่อเช้าเนี่ย
เดี๋ยวเปิดไมค์
พี่ยินเห็นน้องเกลร้องเพลงสงกรานต์ด้วยใช่ไหมครับ
วันนี้อาจารย์ต้องการ
ร้องว่า
พวกเราจะมาจะติดใจที่จะนี้
เออเพราะมากเลยครับผมนะฮะ
อ๋อ
ฟ้าใหม่อะไรนะ ฟ้าใหม่
ว่า คณะรัฐอาสกามาจะเป็นทุนคือ
อ่ะช่วยกันค่ะ
เออเอาลูกไปลูกไปต่อเรื่อยๆน้องเกลไปต่อเรื่อยๆครับเชิบ
ส่วนท่อนเดิมก็ได้ลูกได้ท่อนเดียวเอาท่อนไหนก็ได้ค่ะ
โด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 
เอางี้
โดโดโด
อ่าทำนองแล้วค่ะ
เห็นชอบรำด้วยเอาเพลงมา เอาเพลงมาดู step หน่อย เออ
ขอท่าเต้นเลยค่ะมา
โยกกันเลยลูก
วันตรุษการงานสังคมชาวบ้านสิการคลึกครื้นกันพอฝันชื่นชื่น
โดโดโด
อ่ะเดี๋ยวรำเพลงสงกรานต์สักหน่อยไหมน้องเกล
เชิญน้อง รานต์เฮ้ยเมื่อคืนแม่ตัวนี้มันเต้นเชิญ
เรามาลำด้วยกันเลยค่ะ
รำยังไงคะรำยังไงคะ
น้องมาเล่น สงกรานต์เชิญน้องที่งานรักสงกรานต์อะไรเอาเชิญน้อง
เพลงนี้เพลงนี้
ที่งานรัก
โดโด
สงกรานต์
เวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้ยังไงเวอร์ชันนี้อาจจะยังไม่เข้าทำนองเข้าจังหวะใช่ไหมเออ
คนบุกนี้
โอเค เมื่อเช้า เมื่อเช้าแอบเห็นน้องเกลรดน้ำดำหัวป๊าป๊ามามาแล้วใช่ไหมลูก เออ <laughs> โดนยึดแล้วตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวถามคุณแม่ก็ได้เนาะ
น้องถามเมื่อเมื่อวานเมื่อวานน้องรดน้ำใครคะ
แม่กับป๊า
จับไม่ได้นะคะอันนั้นแสบมือนะคะ
อ่าอันนั้น อ่าโอเค เอาอย่างนี้
เดี๋ยวเราไปเล่น
ปืนฉีดน้ำมาหน่อย เอาปืนฉีดน้ำมาหน่อย เพราะว่าจริง ๆ จริง ๆ วันนี้เนี่ย นางสงกรานต์ตัวน้อยของเรา ไม่ได้ทรงจักรหรือว่าทรงสั่งนะฮะ เออทรงปืนฉีดน้ำนะฮะอ่ะ
อ่า นี่มี
นี่นี่นี่
มีปืนให้หนูแล้วค่ะ
น้องเกลฮะ เอออ่ะอะไรนะบอบเบิล
ในสงกรานต์หนูอยากฉีดน้ำกับใครดีคะ
น้องเกลอยากฉีดน้ำใส่ใครคะสงกรานต์นี้
มีไหมลูก
อยากฉีดน้ำเล่นกับใครดีคะน้องเกลโอ้ bubble เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
นี่
ถูกใจถูกใจ
ยิงทีเดียวหมดเลยนะฮะ เตรียมอันต่อไปมาให้ด้วยนะฮะทีมงานฮะ เอออ่าโอ้นี่ได้คำตอบแล้ว ฉีดคุณแม่ฉีดคุณแม่
นี่เต็มเวทีเลยค่ะ
อ่ะให้ให้พี่ชมพู่เล่าก็ได้เห็นบอกว่า น้องเกลได้แบบรดน้ำดำหัว
ค่ะก็
คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ก็ก็พยายามปลูกฝังแล้วค่ะค่ะก็จริง
ครับ
ๆ จะจะจริง ๆ ต้องบอกว่าเป็นป้าเจี๊ยบเขาจะแบบว่าเหมือนเป็นธุระให้ทุก ๆ เทศกาลเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าวันพ่อวันแม่วันสงกรานต์หรือแม้แต่วันเกิดน้องๆค่ะเขาก็จะเตรียมพวงมาลัยอ่าเขาทำตั้งแต่เด็กเขาก็จะไม่ได้รู้สึกเคอะเขินค่ะก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ แล้วเมื่อเช้าเมื่อเช้านี้คือได้ให้พรได้ให้ ให้สิทธิ์ให้พรน้องเกลด้วยไหมฮะ
ก็ก็ก็บอกให้เขามีความสุขอะไรเงี้ยค่ะให้มีให้มีให้สดใสแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ให้ให้เป็นที่รักของทุกๆคนค่ะ
อ๋อ เชื่อว่าโอ้โหเป็นที่รักของทุกคนแน่นอน ตอนนี้คือทุกคนนี้มารอ น้องเกลอยู่เลยนะฮะ
แจกความสดใสนะคะ
นี่ น้องเกลน้องเกลครับ
อ่ะแล้ว
น้องเกลครับไอ้หันมาแล้วหันมาแล้ว อันนี้กับปืนฉีดน้ำอันไหนเล่นแล้วสนุกกว่ากันลูก ปืนฉีดน้ำเหรอ เรามีปืนฉีดน้ำไหม
มีปืนฉีดน้ำไหมคะ
อันเล็กๆมีไหมที่เมื่อกี้น้องอเบเกลเล่นมีไหมเติมน้ำให้หรือยัง เอ
เนาะ
อ เดี๋ยวให้ทีมงานเราเตรียมให้
เดี๋ยวเรามาเล่นน้ำกับน้องเกลกันดีกว่านะคะ
คือแอบ แอบแอบอยากรู้ว่าวันนี้นางสงกรานต์ตัวน้อยเรา ถ้าเกิดมีปืนฉีดน้ำนี่เขาจะไปฉีดใครคนแรก
ฉีด.